Sepang International Circuit ครับ ผมได้comeback กลับมาขี่รถที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ กับกิจกรรม Harley-Davidson สองพันยี่สิบห้า ครับ Dirt Road แล้วก็ Track นะฮะ จากปกติเนี่ย เราจะขับกันในประเทศไทยที่สนามพีระเป็นประจำนะครับ ปีนี้เรา go inter มาที่มาเลเซียครับ เดี๋ยวกิจกรรมจะเป็นยังไงกันบ้าง ผมจะมาอัปเดตกันทั้งวันเลยครับ
เริ่มที่ station Dirt นะครับ อันนี้เราจะใช้รถ สองพันยี่สิบห้า Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ ที่เป็นตัวล้อซี่ลวดแล้วก็สวมยาง trail ครับ บน track dirt เนี่ยต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวผมเองครับ ไม่ใช่สาย Enduro สักเท่าไหร่ ก็เลยต้องเรียนตามตรงว่าอาจจะไม่สามารถเค้นสมรรถนะของรถออกมาได้เต็มที่เท่าที่ควร แต่จากที่เราได้ลองขี่ดูครับ แล้วก็เทียบกับตัวเก่าเนี่ยจะพบว่าตัวปี สองพันยี่สิบห้า น้ำหนักของเขาจะเบาลงนะครับ โดยภาพรวมทำให้การขี่การ control รถเนี่ยมันขี่ได้ง่ายยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของเบาะตัว Pan America ครับ มันไม่ได้สูงมากร่วมกับการที่มันมีในส่วนของตัวโช้คไฟฟ้าเวลาจอดนะครับ เบาะมันก็จะกดตำแหน่งลงต่ำจุดนี้ก็จะช่วยให้คนสรีระตัวที่ไม่สูงมากอย่างไซส์เอเชียเราๆเนี่ยสามารถก้าวขึ้นรถขี่คล่อมมันได้อย่างไม่ยากลำบากนัก แต่ถึงอย่างไรก็ดีครับ โดยรวมน้ำหนักตัวของมันก็ยังถือว่ามากอยู่ดีนะครับสำหรับการที่เป็นรถ adventure ขี่ลุยทางวิบากเช่นนี้นะครับ ใครที่เรียกว่าขี่ไม่ได้แข็งแบบผมเนี่ยก็อาจจะเป็นอุปสรรคสักหน่อย แต่อย่างไรก็ดีเมื่อเทียบกับเส้นทางที่ทาง Harley Asia ได้วางเอาไว้ครับ คือมันยังสามารถไปได้อย่างสบายๆ ที่สำคัญคือพละกำลังของตัวรถครับ เครื่อง V-Twin Revolution Max เนี่ยแรงเหลือเฟือแล้วสำหรับทุกเส้นทางนะ ในจังหวะที่เปิดคันเร่งบนทางฝุ่นเนี่ยครับ ผมขี่แค่เกียร์สอง ก็เรียกว่าไปได้อย่างเพียงพอแล้วครับ ลากไหลได้ยาวๆนะ ไม่ว่าจะขึ้นลงทางลาดชันต่างๆ โดยรวมก็คือต้องบอกว่า Pan America เป็นรถ Adventure Touring ที่พอเอามาลุยทางฝุ่นได้บ้างครับ แต่คุณอาจจะต้องปรับในเรื่องของตัวตำแหน่งแฮนด์นะครับ ให้มันแบบว่าแหงนไปทางด้านหน้าสักนิดหนึ่ง ถ้าเกิดเวลาเรายืนขี่อะไรเงี้ย จะได้ control มันได้อย่างสะดวกนั่นเอง
เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว R นะครับ station ต่อมาก็คือ Road ครับ ซึ่งไม้แรกเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นเจ้านี่ก่อนเลยนะครับ ตัว Road Glide นะครับอ่าเรียกว่าเป็นพี่ใหญ่ bagger ของทางค่ายฮาร์ลีย์ครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องลองดูกันครับว่าคันที่สองเดี๋ยวผมจะได้ขี่คันไหนจริงๆก็แอบเล็งๆไว้เป็น Low Rider เอส ซี นะครับ เดี๋ยวมาว่ากัน เอาละครับ ก็ในไม้แรกครับผมขี่ตัว Road Glide นะครับ ซึ่งเป็น bagger พี่ใหญ่ของทางฮาร์ลีย์ไปเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าแฮนด์น่ะมันยกสูงไปสักนิดนึงแต่โดยรวมอ่ะมันขี่สบายอยู่แล้วครับ และคันต่อมาที่ผมอยากขี่มากก็คือเป็นตระกูล Softail สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นไฮไลท์ของตัวใหม่เลยนะ และผมแน่นอนครับเลือกตัวนี้เลย Low Rider S เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ที่จูนสับมันมี สาม รูปแบบนะ แต่อันเนี้ยเป็นตัว High Output เลยนะครับ ให้กำลังสูงสุดนะ แล้วก็ ดูทรงมันอะเรียกว่าสปอร์ตที่สุดแล้วครับ ก็เลยเลือกคันนี้เดี๋ยวมาว่ากันต่อครับ
โอ้ รู้สึก feel กระชากชัดเจนเลยนะครับ อ่าอันนี้ sport mode นะโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่อง โอ้ เพราะว่าคันนี้ เท่าที่ฟังดูคือจูน stage สองมาจาก โรงงาน Harley Factory ที่ ยู เอส ด้วยนะครับ โอ้โห อย่างเอาอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้ผมติดเปิดคันเร่งนะครับ จาก ตัว Road Glide มาคันนี้ <laughs> พุ่งเลยกระชากเลยเฮ้ยโอ้โห มันมันมัน มันจริงว่ะ อ่ะลองลดลงมาที่เป็นเลนนี้อ่าเลนก็หน่วงหน่วงคันเร่งหน่อยนะแต่ พอหน่วงจังหวะแรกเปิดคันเร่งไปก็ยังยังแรงอยู่อ่ะเฮ้ยเอาเรื่อง อ่าถ้าขี่แบบชิวๆธรรมดาก็ปกติก็ road โอ้แต่ road ก็อย่างเอาแล้วเนี่ยเปิด โคตรมัน ตอนนี้ร้อยห้าแล้วนะครับ ผมว่าแม่ง ถ้าเราสู้ลมไหวแม่งน่าจะถึงร้อย สองร้อยได้เลยเนี่ยโห แต่อย่างที่บอกแหละ เบรกมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็ โอเคอ่ะในแบบที่สไตล์รถควรจะเป็น โอ้โหร้อยหกแล้วอ่ะเพื่อนๆเอาเรื่องว่ะแต่แม่ง โต้ลมไปหน่อยอ่ะ
จากที่ผมได้ขี่ใน Road Station นะครับสองรุ่นนะที่ผมเลือกก็คือตัว Road Glide ฮะ แล้วก็ตัว Low Rider เอส ที นะครับสองรุ่นด้วยกันก็ต้องบอกว่า ในส่วนของตัว Road Glide เนี่ยครับก็ถือว่าเป็น bagger พี่ใหญ่ที่เรียกว่า ขี่ได้ หรูหราที่สุดนะครับแล้วก็รวมไปถึงการขับขี่ที่เรียกว่าให้ความ comfort มากที่สุดกว่าตัวอื่นแล้วนะ ใน line up นี้ทั้งหมดเพียงแต่ว่าที่ผมรู้สึกนิดหน่อยก็คือในเรื่องของตัวแฮนด์นะครับ handlebar ที่เป็นแบบแฮนด์ยกสูงเนี่ยสำหรับสรีระตัวผมเองเนี่ยผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่คือมันสูงไปสักนิดนึงครับนอกนั้นในเรื่องของ ตำแหน่งการวางเท้ามี floorboard ทำให้ท่านั่งขี่เนี่ยมันสบายครับแล้วก็ ในส่วนของ riding mode อะไรเงี้ยคือ มันจูนออกมาได้เหมาะสมกับสไตล์รถที่แบบไม่ได้ดิบกระชากมากเกินไปเลยนะสำหรับ Road Glide ก็เรียกว่าเป็นพี่ใหญ่สาย bagger ที่ขี่หล่อที่สุดแต่ว่าไฮไลท์ก็คือเจ้านี่เลยครับ Low Rider เอส ที โอ้โหต้องบอกว่าแบบ คือสะใจมากๆครับตอนแรกผมติดคันเร่งจากคันนู้นมาคันนี้เออเหอเกือบตกรถนะฮะคือบิดแล้วแบบกระชากสะใจมากๆเพราะเท่าที่ฟังดูคือตัวเนี้ย นอกจากเป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด ปรับจูน High Output แล้วในตัว Low Rider เอส ที ตัวนี้รู้สึกจะจูน stage สองมาจาก โรงงาน ที่ ยู เอส ของทาง Harley อีกด้วยนะครับ เรียกว่าดิบสะใจมากๆ คือกดกระแทกคันเร่งไปนี่ เรียกว่ามีเกือบตกรถเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกนะ คือรถมันแรงแหละ แต่เสียดายในส่วนของตัวเบรกนิดนึงนะ คือถ้าใครจะแบบ ขี่จริงจัง เค้นสมรรถนะน่าจะไปอัปเกรดเบรกหน่อยนะครับ แล้วก็พอเป็นท่านั่งแนวเนี่ยเป็น cruiser มันก็แบบโต้ลมพอสมควรนะ ทั้งในเรื่องของเอ่อ เท้าตำแหน่งพักเท้าที่วาง แล้วก็ช่วงบนนะครับ คือผมพยายามสู้ ชนกับลมนะ แบบความเร็วไปช่วงประมาณ หนึ่งร้อยหก จริงๆต้องบอกว่าสัก หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ ขึ้นไปเริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ก็เค้นตาม marshal นะครับ จังหวะที่ให้ take เนาะ เพราะเป็นทาง high speed นะครับไฮเวย์บนทางด่วนของมาเลเนี่ยก็มีกดไปช่วง หนึ่งร้อยหก นี่ก็เรียกแบบว่า เอาเรื่องสะใจมากๆ แต่มันจะเหนื่อยสักนิดนึง เพราะว่าท่านั่งอะครับ มันชนและโต้ลมพอสมควร แล้วเดี๋ยว session ต่อไปเรามาว่ากันต่อที่ track กันครับ ก็ถึง station สุดท้ายครับของการขี่ในวันนี้ฮะ ซึ่งเป็น station ที่ผมแบบ รอมาทั้งวันเลยนะกับ track ที่ Sepang ครับ ผมไม่ได้ขี่ที่นี่ โอ้โห นานมากแล้ว น่าจะมี หก ปีได้นะครับ ลายเลยเนี่ย ลืมไปหมดแล้ว และวันนี้ครับเราขี่กับเรียกว่า รถพี่ใหญ่นะครับของทาง Harley ก็คือตัว Road Glide นะครับผมรวมไปถึงตัว ซี วี โอ ด้วยนะ ซี วี โอ Road Glide ที่เป็นตัว Special Edition นะครับ ที่แบบปรับจูนมาแบบแรงแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของช่วงล่างแล้วก็ตัว Engine ครับ และนอกจากนั้นก็จะมี ตัวข้างหลังสุดเลยนะ เดี๋ยวพาไปดู ก็คือตัว Pan America เอส ที นะครับ Pan America เอส ที เนี่ย อย่างที่บอกเป็นรถ Adventure นะครับ นักเดินทางเนาะ แต่ว่าตัว เอส ที นี้เปิดตัวในไทย จี พี ที่บ้านเราไปนะครับ เมื่อต้นปีเป็นล้ออลอย สิบเจ็ด นิ้วหน้าหลังนะครับ ก็เหมาะกับการขี่ เรียกว่าเป็น on road มากกว่านะครับผม อ่ะ และอันนี้เราขี่ on track ก็น่าจะ เป็นรถที่ขี่ได้สนุกที่สุดอีกรุ่นหนึ่งเลย นอกจากนั้นจะเป็นตัว Sportster S นะครับ เครื่อง Revolution Max เหมือนกันกับตัว Pan Am หนึ่งสองห้าศูนย์ นั่นแหละฮะ เพียงแต่เป็นรถในสไตล์แบบ Power Cruiser
โดยรวมครับผมต้องบอกว่า Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์ เอส ที ที่เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว คันนี้ถือเป็นรถที่เหมาะสมกับการขี่ track ที่สุดในวันนี้แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นรถที่สูงพักเท้าสูงด้วย นั่นจึงทำให้องศาการพับรถนะครับ เราสามารถเทโค้งเอียงรถได้มากที่สุดครับ รวมไปถึง top speed เนี่ย มันก็เป็นรถที่ทำ top speed ได้สูงที่สุดด้วย เพราะว่าการที่ใช้เครื่อง Revolution Max เป็นเครื่องในสไตล์ของรถสปอร์ต และเป็นรถที่มีwindshield ครับ ผมทำความเร็ว top speed ได้สูงสุดตามหน้าไมล์นะครับ ก็อยู่ช่วงประมาณ สองร้อยยี่สิบ กลางๆ ในช่วง ทางตรงที่ผ่านหน้า grandstand แม้ว่ามันจะเป็นรถที่หนักครับ แต่ภาพรวมในการขี่ track วันนี้ มันก็ยังคงสามารถเข้าโค้งได้เป็นอย่างดีนะ เพียงแต่ตัวผมเองเนี่ยไม่กล้าแบนรถเยอะนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ใส่ racing suit มา แล้วก็ไม่มีสไลเดอร์ตรงเข่า หลังจากที่จบกิจกรรมทั้ง สาม session นะครับ ก็จะมี session ของการรับใบประกาศ แล้วก็มีการมอบในส่วนของคนที่คว้ารางวัล Fastest on Track ครับผม ซึ่งผมก็แอบ Amazing นิดๆตอนที่ประกาศผลรางวัลโพเดียมที่ สาม นะครับ คนที่ทำเวลาเร็วสุดใน track ที่ สาม ครับ ก็ดันเป็นชื่อผมได้ไปนะครับ แบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ เนื่องจากเราไม่ได้เตรียม Racing Suit ไปตั้งแต่แรกครับผม รวมไปถึงแบบความพร้อมทางร่างกายผมนะครับ ที่เท้าเพิ่งหักมาช่วง สาม เดือนก่อนนะครับ ประกอบกับที่ผมไม่ได้ขี่ track Sepang มาแบบนานมากจริงๆ รถผมนะครับ มีการติดกล้องเต็มคันรถเลยอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ เพราะว่าผมขี่เป็นคนแรกในกลุ่มนะฮะ ก็ไม่คาดคิดครับว่าจะได้รางวัล พี สาม นะครับ และปิดท้ายครับ หลังจากมอบรางวัลเสร็จเนี่ยมันยังมีเวลาเหลือสักนิดนึงครับ ผมอยากขี่ใน track Sepang อีกนะ ก็เลยแบบวิ่งลงไปข้างล่างแล้วก็เลือกรถที่พอมีให้ขี่ได้แบบง่ายๆหน่อยนะครับ แบบอยากขี่เก็บลายอะไรเงี้ย ก็เลือกเป็นตัว Nightster นะครับ ซึ่ง Nightster เนี่ยมันเป็นรถที่เบาแล้วก็ control ง่ายนะครับ เครื่องตระกูล Revolution แต่ไม่ใช่เครื่องใหญ่อย่าง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เป็นเครื่อง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี ครับ ก็ถือว่าขี่ได้สนุกสำหรับการเก็บลายในช่วงปิดท้ายของวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง Harley-Davidson Asia ด้วยที่ให้เกียรติทาง MotoRival เราครับ เป็นหนึ่งในไม่กี่สื่อได้มีโอกาสมาทดสอบร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ สองพันยี่สิบห้า Harley-Davidson DRT ณ ประเทศมาเลเซียครับ ที่สนาม Sepang ในครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่รับชมในคลิปนี้ด้วยยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้ด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย